ว่า ผู้ที่จะเข้าร่วมสู่สนามนะครับต้องมีการมาตรการเข้มข้นในรูปแบบของการตรวจหามีฝั่งทางด้านโน้นนะครับฝั่งทางด้านโน้นนะตรงนี้จะเป็นมาตรการเรื่องของการรับเอกสารการชำระเงิน นะการดูแลเรื่องของบัตรลายเส้นต่างๆเท่านั้นนะ ในส่วนเรื่องของ
ตรงไหน แสดงความ ยอดเลย ตรงไหนมาตรฐานมาตรฐาน ครับ
สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยพร้อมกับสนอนะครับผู้อำนวยการสงเคราะห์และฝึกอาชีพเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษ ท่านสิริกัน
ท่านนายกสมาคม กีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรม ราชูปถัมภ์ การจัดการแข่งขันในสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัส
เป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มีโอกาสได้ รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาคนสนามที่ 2 ประจำปี 2565 ณ จังหวัดศรีสะเกษที่ได้กรุณา เลือกจังหวัดศรีสะเกษของพวกเราเป็นสนามในการอย่างต่อเนื่องนะครับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับมีความยินดีและตื่นเต้นเป็นกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขัน เศรษฐกิจเป็นปากเป็นท้องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการกระจายรายได้เวลาในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับเราก็จะเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 นะในวันที่ 5 ถึง 20 กีฬาครั้งนี้ก็เป็นส่วนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งครับที่
พระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ทานพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ครับ กับการจัดกิจกรรมร่วมกันในครั้งนี้ สนับสนุนให้กับทางวิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษครับสำหรับบุคลากรที่มาช่วยดำเนินการจัดแล้วก็ให้การสนับสนุนกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในจังหวัดศรีสะเกษของเรากระเทียมครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ แม่สโลแกนนี้ถูกใจประเทศไทยด้วยครับวันนี้ท่านมานำเอากิจกรรมดีๆนั้นไปในโอกาสนี้ท่านผู้เกียรติครับคง แฟนจักรยานครับท่านผู้ชมครับรายการประเภทไทม์ไทรอัล ทีมจักรยานโรงเรียนปื้อใหญ่วิทยาบัลลังก์ของศรีสะเกษ ท่านจะให้ ออกนะครับภาคกลางพร้อมครับ สำหรับเก็บคะแนนสะสมระยะทาง ไปแล้วครับนักกีฬาคนที่สองครับหนุ่มน้อยนักปั่นจากพะเยาครับเพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่ต้องการการเป็นนักกีฬาทีมชาติไม่ ยังถือว่าเป็นน้องๆ สัญญาณปืนนัดที่3จากท่านประธานส่งนักกีฬาหมายเลข1กำชัยชนะมาได้แน่นอนกับการแข่งขันในรูปแบบ ไทม์ไทรอัล ไปแล้วครับนักกีฬาคนที่4ตามมาด้วย178นายพานุวัฒน์ถิ่นเกาะยาว นักกีฬา
ไปใส่ปลากระป๋อง ฮะซื้อไปใส่ปลากระป๋อง หรือว่าจะซื้อแบ่งก็ได้มี
5 4 3 2 1 ไป 5 4 3 2 1 ไป
ดงน้อย จากฟิชแมนเฟรนวัดดงน้อยโรงเรียนบางบ่อวิทยาคม จิตราพรสายสิงห์ครับโรงเรียนอำนาจเจริญพิทยาคมสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญครับ
เขาบอกให้ยิ้มยิ้ม
ทั้งจิตราพรทั้งสุพิชชาทั้งพลอยประพัฒน์อภิชยาครับเตรียมตัวไปการอาชีพศรีสะเกษครับ น้องอู้กี้ครับทีมงานท่านอาจารย์เอ็มออนครับส่ง หลังจากขับเคี่ยวแล้วก็ใช้จากฟิชแมนเพรนสุราษฎร์ธานีโรงเรียนกีฬาจังหวัดที่3นายพงษ์อมรปิยกฤษทีมจักรยานสำนักงานตำรวจชาติโกกี รางวัลอันดับจังหวัดพิษณุโลก แชมป์ของเราอิโนวิโชมีไซคลิ่งทีมครับ โอ้โหเรียกว่าเก่งเล็กครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างชัยพฤกษ์เจริญพงศ์กับวีระพงศ์วีรพันธ์นะ เรียกว่าขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ จังหวัดมุกดาหารครับเอ๊ะกันเองครับ เก่งการกีฬารอบยีโร่ไป เพื่อนๆนั้นปรบมือให้ครับสำหรับเฮอร์เบิร์ตครับฝ่ายเอกมิสเตอร์อูฟาซิโอรอนดอนครอนทารัสเพชรวงสว่างแสงบุญจากกองทัพภาคที่ 4 ปุ้มใบลพบุรีครับ นักปั่นขาแรงอีกหนึ่งคนครับ มิสเตอร์ฮันบอสคิน BMC เจ้าเก่าขาประจำนิรันดร์การอมตะพันจากาเด็กวิสุทธิ์กสิพัฒน์จากทีมเวลดมครับ ดูเวลาแล้วโอ้จักรยานถนนหรือว่า road bike ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 คนครับ และสัปดาห์หน้า วลัยลักษณ์เอไบนครศรีพิชแมนเพลนกองบิน 46 พิษณุโลกครับ นักกีฬาจักรตรีหญิงชนิพรบัตริยะสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม นักกีฬาหญิงโตกำลังถูกเรียกเก็บตัวในนามของนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยครับณภัสสรปัญญาวุฒิไกรครับวิเชนควีนครับ มาแรงทีเดียวครับ ตั้งแต่ ประเดิมสนามแรกที่ก็กำลังทำการเรียกเก็บตัวครับไปทำหน้าที่นักกีฬาทีมชาติไทยอันดับนั้นเป็นนักกีฬาจักรยานทีมชาติ กิริยาชั้นฟั่นจากฟิชเชอร์แมนเฟรนจากเชียงใหม่ครับ สาวณัฐพรอภิโมทโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครแอนนนทแก้วจากฟิชเชอร์แมนเฟรนวัดดงน้อย และแชมป์ของเรานะครับนางสาวกมลดาขาวปลอดครับ ทั้งกมลดาทั้งณัฐนันท์และก็ณัฐพรครับตอนนี้เก็บตัวฝึกซ้อมในนามที่จะไปทำหน้าที่ ของเธอแล้วก็ชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วก็ พิธีอันทรงเกียรติการมอบรางวัลการแข่งขันได้แก่นายพีรพงษ์ลาดเงินทีมจักรยานสำนักงานตำรวจแห่งชาติโกกิครับ ธนาคารชัยยาสมบัติจากสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมครับนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ ชาติโกกินักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ โทสราวุฒิสิริรณชัยครับสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยอันดับที่2แชมป์ รายการนี้ครับพันจ่าอากาศเอกธีรพลชาวเชียงขวางทีมจักรยานกองทัพอากาศครับ โอ้โหวันนี้จัดเต็มครับ ในนามของนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยครับ ช่อดอกไม้เกียรติบัตรเหรียญรางวัลและเงินรางวัลพร้อมกับรอยยิ้มเพื่อมอบให้กับผู้ชนะปีชายครับ3 ปีชายได้แก่นายก้องภพทีมาชัยครับทีมพราม19สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดพะเยาครับอากาศอันดับที่ 4มนตรีธีรทีพครับ LCC ริพศทันสะอาด LH เลี่ยงหวดไรซ์อยุธยากองทัพภาคที่ 2และแชมป์ทีมจักรยานกองทัพอากาศครับ